ปลดหนี้ได้บ้านได้รถเอาไหม กุมภ์ธนู มีน กรกฎ แล้วก็พฤษภ ถ้าเอาสาธุคลิปนี้เลย เพราะว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ ล่าสุดนะคะ เอ่อ เพจดูดวงดูใจ Reader เอ่อ Tarot Reader นะคะ เขาออกมาโพสต์ผ่านเพจนะคะ ไปติดตามได้นะคะ เอ่อ เขาโพสต์เรื่องราวของดวงจับของใหญ่นะคะ และมีเรื่องของการปลดหนี้ การได้บ้านได้รถของกุมภ์ธนู มีน กรกฎ พฤษภ เดี๋ยวอ่านให้ฟังใครอยู่ในห้าราศีนี้ น้องรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ขอให้ปังขอให้เฮง คำทำนายบอกไว้ว่าดวงคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้จับของที่ดีนะคะ ของใหญ่แบบจุกๆนะคะ รับของดีไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ บุญเก่าหนุนนำนะคะ คนเกิดกุมภ์ธนู มีน กรกฎ พฤษภนะคะ จะประสบความสำเร็จได้จับเงินก้อนนะคะ จับเงินก้อนยังไม่พอนะคะ คุณจะลงทุนก็จะได้กำไรก้อนใหญ่กลับมานะคะ ตอนนี้ถือว่ามือเนี่ยจับอะไรก็คือได้เงินได้ทอง จับอะไรก็คือใหญ่โตมโหฬารนะคะ เพราะฉะนั้นกุมภ์ธนู มีน กรกฎ แล้วก็พฤษภนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดสาธุส่งต่อสิ่งดีๆ ใครมี พ่อแม่พี่น้องมีเพื่อนมีแฟนอะไรก็ส่งไปในราศีนี้นะคะ ต่อนี้อีกนิดนึงนะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะ ปลดหนี้ ปลดสิน ได้บ้าน ได้รถ ได้ทองแบบไม่ทันตั้งตัว ฉ่ำๆมงมงไปเลยนะคะ ดวงเนี่ยคือแบบดีเกินต้าน ไม่เคยเจอเรื่องดีก็จะได้เจอในเร็วๆวันนี้นะคะ เตรียมรับมือรับความเฮงความปังได้เลย นี่คือคำทำนายล่าสุดนะคะที่ เพจดูดวงดูใจ Tarot Reader นะคะ ออกมาโพสต์นะคะ ก็มีผู้ติดตามเยอะมากนะคะ อ่ะ ย้ำราศีกันอีกที กุมภ์ ธนู มีน กรกฎ แล้วก็พฤษภนะคะ ใครอยากปลดหนี้ ใครอยากได้บ้านได้รถ ลองสาธุ แล้วก็ลองนำสิ่งดี สิ่งดีๆ ดวงดีๆแบบเนี้ย เอาเข้าหาตัว ส่งต่อให้คนอื่น มันจะได้เกิดสิ่งดีๆกับคุณนะคะ จะได้เฮงๆปังๆ รวยๆนะคะ เออ นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แถมอีกนิดนึง ในเดือนนี้เดี๋ยวมันจะมีการโยกย้ายของดวงดาวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ต้อง ทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ ห้า ราศีนี้ ก็จะต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีราศีที่ทั้งดี และราศีที่ไม่ดี และราศีที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดาวเวลามันสวิงไปสวิงมานะคะ มันก็จะทำให้ดวงชะตาของเราเนี่ยผันเปลี่ยนแปรเปลี่ยนในทิศทางที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ใครที่ดีเนี่ยก็ ก็พยายามเติมบุญทำบุญต่างๆ สวดมงสวดมนต์ก็ได้นะคะ ใครที่ไม่ดีเนี่ยก็พยายามตั้งสติและฟังคลิปนะคะของดวงd ไว้ หรือดูคอนเทนต์ของดวงd ไว้ อะไรที่ไม่ดีเราก็จะเตือน เตือนให้เรารู้ว่าอีกนิดนึงเนี่ย เออ เดี๋ยวมันจะเกิดนี่นั่น เราจะได้เตรียมตัวทัน พอเตรียมตัวทันปุ๊บเราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องแบบว่าเกรงกลัวกับสิ่งนั้นมาก แล้วก็น้อม แล้วก็เออ รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแหละ จะได้ อ่ะ เกิดขึ้นแล้วเหมือนเราจะโดน สมมติเราโดนตีอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่ามันจะต้องเจ็บ อ่ะ เราได้รู้ความรู้สึกว่า อ๋อ มันเจ็บประมาณนี้นะ ได้เตรียมตัวทัน เนี่ยแหละค่ะ คือการดูดวง แล้วก็คือการฟังคลิปต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการอัปเดต ให้มันเป็นแนวทางชีวิต ไม่ต้องงมงายขนาดนั้น แต่ให้มันรู้ไว้ว่า โอเค เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น นู่นนี่นั่นทางเรื่องดีและเรื่องร้ายนะคะ ไม่ได้มีเรื่องดีเสมอไป แต่ดวงd จะพยายามอ่านแต่เรื่องดีให้ฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งค่ะ